สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะอยู่แอมก็ช่อง ammriss เหมือนเคยค่ะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเพราะว่าเราอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์ซีนั่นเองค่ะ ทุกคนสวยมากเลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็น day ที่ 6 แล้วนะคะ ก่อนกลับญี่ปุ่นของเรานะคะ ซึ่งจริงๆเราอยู่ 7 วัน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า vlog นี้นะคะ เริ่มมายังไง แล้วก็เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาจริงคือฉันมาแบบงงมากทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็คือลงจากสถานีปุ๊บใช่ปะแทบไม่มีใครลงจากบัสเลย แทบไม่มีใครลงจากบัสเลย ฉันก็คิดแล้วว่าแบบ เราก็ลงมาจากเรือ boat ที่บอกว่าไปท่องเที่ยวตรงทะเลสาบคาวาคุจิแล้วทุกคน oh my god แบบว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองรู้สึกว่าแบบมันสวยมาก วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะ รู้สึกดีที่ใส่ชุดนี้นะคะข้างบนดูหนาวซะข้างล่าง 9:52แต่ละสถานที่จะต้องรอแบบอย่างอันเนี้ยก็คือประมาณ 105 นาทีก็คือชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะแบบได้เข้าไป มันจะมีห้องหลากหลายข้างในนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องของแอเรียลห้องของเออร์ซูล่านะคะ
อินเดียนาโจนเป็นไงมั่ง สนุกมาก สนุกมาก
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนแล้วคือพรุ่งนี้เนี่ยจะกลับไทยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปดิสนีย์ซีกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่นู่นนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา6 โมงเช้าซึ่งวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะ รู้สึกดีที่ใส่ชุดนี้นะคะข้างบนดูหนาวใช่ข้างล่าง กระโปรงสั้นมาก เดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่นู่นวันนี้คือตื่นเช้ามาก เป็นการเที่ยวที่แบบใครมาดูต้องแบบรู้สึกว่าฉันสู้อะเพราะว่าฉันอะตื่นตี 5:30วันนี้ นอนเที่ยงคืน ถือว่าเร็วขึ้นแล้วนะเที่ยงคืนอะจะบอกว่าจริงๆที่ญี่ปุ่นอะมันมีดิสนีย์ซีกับดิสนีย์แลนด์อะมีสองอย่างแต่ว่าดิสนีย์แลนด์อะจะเป็นปราสาทที่แบบสวยๆ ส่วนดิสนีย์ซีอะจะเป็นเครื่องเล่นที่ค่อนข้างโตขึ้น ไปถามรีวิวมาส่วนใหญ่ทุกคนก็จะชอบดิสนีย์ซีมากกว่าด้วยความที่เครื่องเล่นมันสนุกกว่า ไปดูกันเลย
I'm home with a cat, what you think about that? Queen of the castle, and that's a fact. She might be round the corner, so watch your back. When I'm home with the cat, everything's fine. But we're living on her time. Everything's fine. Unpredictable feline. Meow. And down again, stretching like an Olympian.
まもなく舞浜、舞浜。お出口は右ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。
เย้ทำไมนะ
ยังไปแต่งตัวทุกคนแบบคาวาอี้ตอนเด็ก
อ๋อ หมายถึงที่ไหนเนี่ย
ไม่หยอด
อ๋อ ก็ยังเยอะอยู่ดีแต่ก็น้อย อยากได้หู อ๋อซื้อที่นี่เหรอค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์ซีนะคะ บอกเลยว่าแบบน่าตื่นตาตื่นใจมาก เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เฮ้ย one two three one two three one two three เอ๊
Thank you. ตอนนี้เราก็กำลังทำอะไรนะคะ
ต่อแถวค่ะ
ต่อแถวค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อีกแล้วเดิมๆ
มืดเลยอะมืดเลยอะ
ค่ะ
มืดค่ะ
เดี๋ยวไปแนะนำตัว
ไปแนะนำตัวที่
เออไม่ได้ นี่นะคะเรามีร่มส่วนตัว น่ากลัวมากค่ะทุกคนเราจะมูฟกันแบบนี้ค่ะ แดดอยู่ไทยปะเนี่ยนี่นะคะ จริงเสื้อนี่คือจริงๆก็คือเอามาเท่านี้แหละ9:52แต่ละสถานที่จะต้องรอแบบอย่างอันเนี้ยก็คือประมาณ105 นาทีก็คือชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะแบบได้เข้าไป
One hour later.
Thank you. ありがとうございます。อ๋อชื่อ อร่อยอ่ะข้างในเป็นชีสปะชีสกับไก่ ก็วันนี้นะคะ ขั้นตอนหลังจากที่เราเข้าโตเกียวดิสนีย์ซีเข้ามาแล้วใช่ไหมก็อย่างแรกก็คือเราไปต่อคิวชื่อว่า rolling อะไรสักอย่างนะคะ ต่อคิวใช้เวลาประมาณแบบ 2 ชั่วโมงได้ทุกคน ซึ่งแต่ละเครื่องเล่นอะมันจะแบบต้องใช้เวลานานเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากนะคะ เข้าไปฐานแรกอะคือสนุกมากๆ แบบเครื่องเล่นเนี้ยมันเป็นที่นั่งอะขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เพลิดเพลินไปกับวิว ซึ่งมันจะมีจอใหญ่ข้างหน้า แล้วเขาจะแบบทำวิวออกมาได้แบบสวยมากเหมือนทำให้เราท่องเที่ยวไปในหลาย ๆ ประเทศอะไรเงี้ยเป็นมุมมองที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นนะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆ มาตรงฐานแอเรียล
ทำอลังการ ใหญ่เกินคิดฝัน สิ่งอัศจรรย์เก็บไว้มากมายเพียงใด
มันจะมีห้องหลากหลายข้างในนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องของแอเรียลห้องของเออร์ซูล่านะคะ หรือว่าเป็นห้องเจ้าชายอะไรเงี้ยก็มีหลากหลายมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่าย 2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ The Center of the Earth มั้งไม่แน่ใจก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฐานเนี้ยใช้เวลานานเท่าไหร่ ระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อนี่หัวแบบนี้กันได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลือกเป็นน้องมินิเมาส์นะคะ เพราะว่ามันเข้ากับชุดเราเนาะนั่นแหละทุกคน จริงๆมันมีหมวก มีกระเป๋า มีถังป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ก็มีหลากหลายอย่างมากๆเลยค่ะทุกคน
アリエルを見つけてくれば逃がしてあげてもいいよ。
ยาโตไว กินแล้วจะโตขึ้นทันที คนที่ตีพ่อตีแม่ คนที่ตีพ่อตีแม่
こんにちは。
ありがとうございます。こっちこそありがとうござい
ありがとうございます。よかった。かわいい。Thank you.
ありがとうございます。
อันนี้นะคะจะเห็นว่าท้องฟ้ามืดแล้วใช่ไหมก็คือ5 โมงเย็นทุกคนอากาศนี่ท้องฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็อากาศเย็นก็จะมาอัปเดตกันว่าเมื่อกี้คือเพิ่งออกมาจากอินเดียนาโจนซึ่งแบบว่าสนุกมากรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมาคือเป็นอันที่ชอบที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบให้เราอะนั่งแบบผจญภัยใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปกับรถ ซึ่งเนี่ยมันจะแบบผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านนั่นอะข้างในมันก็จะแบบ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็สองข้างทางคือแบบว่าดีมากสนุกมากมีแบบอะไรให้ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา
สวัสดีค่ะทุกคนอินเดียนาโจนเป็นไงมั่ง
สนุกมาก สนุกมาก รู้สึกแบบว่าผจญภัย
มันจะเป็นแบบเราไปผจญภัยมันมี story จริงๆอะน่ากลัวนิดหน่อยทำให้ดูแบบน่าตื่นเต้นน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะใช่แต่ก็รวมๆก็สนุกดีแล้วก็ถ้าจบอินเดียนาโจนก็กินไก่
เออใช่เรียกว่าน่าตื่นเต้นมากกว่า
กินไก่
ไก่ทอด
อยู่ข้างๆไก่ย่างวะ
ไม่ใช่ไก่ทอดไก่ย่างวะ
เรามากินไก่ย่าง
แบบ
ใช่ใช่ใช่
กันใช่ปะ
ใช่อร่อยอ่ะมากี่ครั้งก็ต้องกิน
อร่อยมาก น้ำก็อร่อย
น้ำแปลกๆน้ำขอละไว้ว่าแล้วแต่คนชอบ
อร่อยมาก น้ำอร่อยมาก เป็นน้ำแบบว่าเป็นชา
นะ มะม่วงซ่าๆ
เป็นชามะม่วงซ่าๆมีไข่มุกมาก
ทุกคนคิดภาพมะม่วงซ่าๆก็ฮะมาลองกินดู
แต่ไก่อร่อยจริงไก่อร่อยจริง
วันนี้เรา plan ที่จะเก็บผ่านไหนอีก
ตอนนี้เพิ่ง5 โมงก็กะว่าจะไปเล่นพระจันทร์แรงมาก
เครื่องเล่น พระจันทร์เครื่องเล่นอะ
พระจันท
feel เหมือนอุณหภูมิก็
ร์แบบ
feel like 2 ทุ่ม
Tower of จบแล้วลิฟต์ตกตึก
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าออกมาแบบ เหมือนลูกกวางแรกเกิดกึกกึกกึก
แบบว่าเดินไม่เป็นแล้วแต่ก็สนุกดีนะ
มันขึ้น
เออเออ
มันคืออะไรมัน
ยังไง
เหมือนเราตกลิฟต์
Tower Drop อ่ะ
อะไรเงี้ย Tower Drop
เออ
ใช่แต่ว่าก็มี story แบบว่า
ใช่
คุณลุงเขาตกลิฟต์ตายนะแล้วก็แบบ
เออ
ไปตามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใครอยากรู้ก็
กลับมาอีกรอบที่สองนะ
ใช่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 
ใช่ก็โดยรวมสนุกมาก
สนุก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 
ก็ลองสักรอบหนึ่งดู
ก็อย่าลืมมากันนะคะ ทุกคนฐานนี้แนะนำแนะนำอ่ะแล้วต่อมาเราก็จะ move มาตรงนี้ค่ะ
ไม่แนะนำอะไรบ้าง
จะเป็น Toy Story Mania นะ ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ต่อแถวเข้าแล้วเพราะว่าอาจจะไม่ทันแต่เราจะถ่ายทุกคนดู นี่นะคะก็ดาราสาวท่านหนึ่งเน็ตไอเน็ตไอต้องมีกล้องสองเครื่องถ่ายไปเรื่อยๆค่ะวนไปค่ะ
ทริคก็คือพอได้มุมแล้วก็รัวไม่ต้องยั้งให้เพื่อน
อ่า รัวไม่ต้องยั้ง
ไม่ต้องคิดอะไรมือกดไปก่อน
ใช่ คือจริงๆตาเองอะมองอย่างอื่นอยู่
ใช่ข้ามองไปเรื่อยอะ
ใช่ แต่มือคือรัวขนาดนี้
แบบปล่อยให้เพื่อนไปปล่อยให้เพื่อน
รัวแบบนี้เลย คนอันนี้คือทริค
take time
นะคะ โอเค วิ่งไปดูพาเลทไปดูไม่ทันแล้ว แสงสุดท้าย <laughs> มีอยู่จริง โอ๊ย แกแสงสุดท้าย ฉันว่าพาเลทไม่ทัน ฉันจำเวลาผิด ฉันนึกว่า2 ทุ่มจริงๆ2 ทุ่มมันน่าจะปิดแล้วมั้ง โอ๊ยทันไหม ค่ะทุกคนตอนนี้ก็พาเลทจบลงแล้วแบบว่าได้ดูแค่แป๊บเดียวเองเหมือนเขาจะให้แบบเราเดินเดินห้ามอยู่นิ่งอะไรเงี้ยเพราะเรามาช้าเดินจนออกไปเลย ตอนนี้ก็ได้ดูแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวกำลังหาทางกลับไปเจอแอลกับเพื่อนๆก่อน ตอนนี้ พลัดหลงกับเพื่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อนบอกว่าต้องผ่านสะพานเล็กๆไหนวะสะพานไหนอันนี้ก็คือขนม cinnamon นะคะมันคือรส cinnamon แล้วมันคือขนมเลยนะ
ชูโรสชูโรส
โอ้ขนมชูรสอันนี้ก็คือขนม cinnamon นะคะ
รส cinnamon ทำไมอ่ะบอกว่า
เขาไม่เคยกินอะไรเลยเขาบอกว่าอ๋อขนม cinnamon
อันนั้นเราเคยกินแหละแต่ยังไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่ามันคือชูโรส
อร่อยเขาชอบ cinnamon อยู่แล้ว
อ๋อเพิ่งเคยรู้ว่าอันนี้คือชูโรส แล้วก็อันนี้รส cinnamon
มันเป็นรูปมิกกี้ด้วยนะ
มันเป็นรูปมิกกี้อ่ะ
เฮ้ยข้างในจะนิ่มๆ ข้างนอกจะเหนียวนิดนึง แล้วก็กรอบๆนิดนึง ราคา 450 เยนประมาณ 110 บาท ค่ะทุกคนคิดว่าคลิปนี้นี่น่าจบแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปอีกนิดหน่อยแล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง ammriss กันด้วยนะคะ เย้กันแล้ว
อย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะสำคัญมาก
เอออย่า ลืมไปดูคลิปหน่อยนะ
คลิปไซตามะอ่ะ
ได
นี่เราไปถ่ายชุดกิโมโนกัน
้
ใช่ อันนั้นสำคัญมาก
ใช่
ไม่งั้นไม่รู้นะพวกเราคือใครอ่ะย้ำมาก
ใช่แล้ว อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน บ๊ายบาย